อนุทินควงชาดาบินด่วนแถลงรวบไอ้หนุ่มน้องพร สองสามีภรรยาใช้หกล้อขนยาบ้าเข้าไทย ล็อตประวัติศาสตร์ ห้าสิบ ล้านเม็ด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน สารภาพทำมาแล้ว หก เที่ยว เที่ยวละ หนึ่งแสน จากกรณีนายปิติพันธ์น้อมสูงเนินหรือหนุ่มปรังเผล อายุ สามสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดทับสิบสอง หมู่ที่ สี่ ตำบลปรังเผล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี และนางสาวพรสิริ คงนานดี หรือพร อายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลปรังเผล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สองสามีภรรยาถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวพร้อมของกลางรถบรรทุกหกล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวเทาหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่งสี่หก มุกดาหาร หนึ่งคัน ยาบ้า สองร้อยห้าสิบ กระสอบ กระสอบละ สองแสน เม็ด รวมยาบ้าทั้งหมดจำนวน ห้าสิบ ล้านเม็ด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เม็ดละ สามสิบ บาท และโทรศัพท์มือถือ หนึ่งเครื่อง ยึดทรัพย์ สองแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ทั้งสองถูกจับกุมได้ที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิหมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หน้าอาคารศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย พร้อมด้วยพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ อธิบดีกรมการปกครอง ได้บินด่วนมาแถลงข่าวกรณีข้างต้น โดยมีนายรณภพเวียงศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พลตำรวจตรีปิติ นฤขัตพิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีประสบชัย มัสยวณิชกูล ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต พันตำรวจเอกกฤตชัยทองอยู่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกมนตรีแตงโต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลป์หลาก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรี พันเอกสุรเดชเมคานุวงศ์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่า พันตำรวจเอกสุกิจก้องจตุศักดิ์ ผู้กำกับการตชดหนึ่งสาม ค่ายพระพุทธยอดฟ้า พันตำรวจโทธีรพรวิจิตรบรรณการรองผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ นายประกรณ์กันวลี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริตตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมแถลงข่าวในการมาตรวจยึดยาบ้าในครั้งนี้ได้มากถึง ห้าสิบ ล้านเม็ดถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก ซึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิก็ได้พบรถบรรทุกลักษณะตรงตามสายข่าวที่แจ้งมาจึงได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองคนจากการตรวจค้นปรากฏพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าบรรจุในกระสอบมากถึง ห้าสิบ ล้านเม็ด โดยผู้ต้องหาได้ลักลอบขนมาจากชายแดนประเทศเพื่อนบ้านทางด้านอำเภอสังขละบุรีโดยจะนำไปส่งในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีจากนั้นจะมีผู้มารับช่วงต่อแต่ผู้ต้องหาปฏิเสธว่าไม่ทราบจุดหมายปลายทางซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนต่อไปที่ผ่านมาขบวนการค้ายาเสพติดจะลักลอบนำเข้าตามแนวชายแดนภาคเหนือตอนบน แต่ปัจจุบันมีการจับกันอย่างเข้มข้นและมีการสกัดจับยาเสพติดได้เป็นจำนวนมากเช่นเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาได้มีการสกัดจับได้ที่จังหวัดแพร่ของกลางยาบ้าจำนวนเจ็ดล้านเม็ดเมื่อเจ้าหน้าที่สกัดจับอย่างเข้มข้นขบวนการดังกล่าวจึงมีการเปลี่ยนเส้นทางอื่นไปเรื่อยๆและในที่สุดจึงมาใช้เส้นทางแนวชายแดนของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งยาเสพติดทั้งหมดเป็นการลำเลียงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ถึงแม้ว่าขบวนการค้ายาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านจะเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงก็ตามแต่ก็ไม่พ้นถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราจับกุมเพราะเจ้าหน้าที่ของเราได้สนธิกำลังกันอย่างเต็มที่ทำให้สามารถจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ๆได้ทุกครั้งซึ่งเป็นเพราะการปฏิบัติงานอย่างเข้มข้นและจริงจังในการสกัดกั้นของฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองปปส รวมทั้งหน่วยงานต่างๆในพื้นที่การที่เดินทางมาในวันนี้ก็เพื่อแสดงความชื่นชมและให้กำลังใจต่อเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานซึ่งก่อนเดินทางมาก็ได้ขออนุญาตท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีขอลาการประชุมเพื่อเดินทางมาดูการแถลงข่าวจับยาบ้าจำนวน ห้าสิบ ล้านเม็ดซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝากกล่าวชื่นชมให้กำลังใจและขอบคุณทีมงานเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมที่ได้ปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ใดๆและมีความตรงไปตรงมาที่มั่นคงที่ได้ตอบสนองนโยบายของนายกรัฐมนตรี ในภาคส่วนของการปราบปรามยาเสพติดรวมทั้งการปราบปรามผู้มีอิทธิพลการปราบปรามอาวุธที่ร้ายแรงซึ่งถือว่าภาพที่ดีเช่นนี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะเป็นการทำงานร่วมกันด้วยวัตถุประสงค์และมีเป้าหมายเดียวกันโดยไม่มีการแข่งกันทำเพื่อหน่วยงานของตัวเองเป็นหลักนายอนุทินกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการแถลงข่าวครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการสืบสวนหาข่าวเพื่อป้องกันและปราบปรามในการติดตามจับกุมเครือข่ายลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายตามนโยบายของรัฐบาลจนกระทั่งสืบทราบว่าจะมีขบวนการค้ายาเสพติดลักลอบขนยาเสพติดมาจากฝั่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาโดยใช้รถบรรทุกเป็นพาหนะด้วยการซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ในถุงบิ๊กแบ็กสำหรับขนขยะรีไซเคิลปิดบังอำพรางเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่หลังจากทราบข้อมูลเจ้าหน้าที่จึงสนธิกำลังออกหาข่าวพร้อมตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีจนกระทั่งเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบรถหกล้อบรรทุกถุงบิ๊กแบ็ก ลักษณะตรงตามที่สืบทราบมาขับมาจากทางด้านอำเภอสังขละบุรีมุ่งหน้าอำเภอทองผาภูมิเมื่อมาถึงด่านเจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นโดยมีนายปิติพันธ์น้อมสูงเนินหรือหนุ่มปรังเพล เป็นคนขับ จากการตรวจค้นภายในถุงบิ๊กแบ็กที่บรรทุกมาเต็มท้ายรถ ผลปรากฏว่าพบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า เม็ดสีส้ม และสีเขียว ระบุอักษร ดับเบิลยู วาย และ อาร์ บรรจุในถุงกระสอบปุ๋ยสีขาวกระสอบละ สองแสน เม็ด จำนวน สองร้อยห้าสิบ กระสอบ รวมยาบ้าทั้งหมด ห้าสิบ ล้านเม็ด เจ้าหน้าที่จึงนำของกลางทั้งหมดมาเก็บรักษาไว้ที่สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ พร้อมกับทำการตรวจฉี่ของผู้ต้องหาทั้งสองคน ผลเป็นสีม่วง ซึ่งโรงพยาบาลทองผาภูมิได้ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีสารเสพติดในร่างกาย จากการสอบสวนนายปิติพันธ์น้อมสูงเนินหรือหนุ่มปรังเพ ให้การยอมรับสารภาพว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานายโซชาวเมียนมาได้โทรศัพท์มาหาพร้อมกับแจ้งว่าในวันที่ สิบสอง ธันวาคมมีงานให้ทำ และให้ตนเดินทางไปพักค้างคืนที่ฝั่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา หลังจากนั้นตนจึงขับขี่รถจักรยานยนต์ไปเช่าโรงแรมที่อยู่ฝั่งอำเภอสังขละบุรี พักค้างคืนกับภรรยา โดยไม่ได้ข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อเช่าโรงแรมแล้วเสร็จ จึงโทรแจ้งให้นายโซทราบสถานที่พัก ต่อมาเวลา แปดนาฬิกาวันที่ สิบสอง ธันวาคม ตนกับแฟนสาวได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อนชื่อการ ที่อยู่ที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลหนองลู เพื่อให้เพื่อนชื่อการไปส่งที่ร้านรับซื้อของเก่า ที่อยู่ภายในซอยเกษตรแปด เพื่อไปขับรถหกล้อบรรทุกยาบ้าที่จอดเอาไว้ภายในร้านรับซื้อของเก่า โดยนายโซได้วางกุญแจและเงินสดจำนวน ห้าพัน บาทเอาไว้ใช้จ่ายเป็นค่าน้ำมันรถ หลังจากแวะเติมน้ำมันแล้วเสร็จ จึงเดินทางต่อเพื่อนำยาบ้าไปส่งที่จุดนัดหมายแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรี โดยที่ผ่านมาตนเคยทำในลักษณะนี้มาแล้ว ห้า ครั้ง แต่ละครั้งจะได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ส่วนครั้งนี้เป็นครั้งที่หก เมื่อมาถึงจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิ ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นและจับกุมตัวได้เสียก่อน หลังจากนายปิติพันธ์น้อมสูงเนินหรือหนุ่มปรังเพล และน้องพรแฟนสาวให้การยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ ดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานร่วมกันจำหน่ายโดยการมีไว้ในครอบครอง เพื่อจำหน่าย ซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า โดยเป็นการกระทำเพื่อการค้า เป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และมีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป เป็นผู้ขับขี่รถบรรทุกไม่ประจำทางมีสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง อยู่ในร่างกายขณะขับขี่ และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าโดยผิดกฎหมาย ส่วนผู้ร่วมขบวนการเจ้าหน้าที่รู้ตัวหมดแล้ว แต่อยู่ในขั้นตอนการสืบสวนสอบสวน ซึ่งจะได้รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับต่อไป
นี้ก็มีหน้าที่ขับไปส่ง ซึ่ง ได้รับ แจ้งจากผู้ว่าจ้างว่าเมื่อไปถึงอำเภอเมืองกาญจนบุรีแล้วก็ให้โทรศัพท์หาหา คนคนที่จะรับช่วงนะครับ ให้มารับรถไปอีกต่อหนึ่ง ซึ่ง จุดหมายปลายทางก็บอกว่ายังไม่ทราบ แต่ไม่เป็นไรทางตรงนี้ทางตำรวจก็จะสอบขยายผลต่อไป ทางทางภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ มีการสกัดจับในช่วงหลังๆนี้นะครับ ได้อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการสกัดจับได้จำนวนยาเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ สองเดือนที่แล้วก็มีการจับที่แพร่นะครับ ได้เกือบ เจ็ดล้าน ได้เจ็ดล้านกว่าเม็ดนะครับจึงมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทาง ลำเลียงไปเรื่อยๆจนในที่สุดก็มาใช้เส้นทางทางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นการลำเลียงมาจากประเทศทางเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้จากการเปลี่ยนเส้นทางใดๆก็ตามนะครับที่ทาง ผู้กระทำผิดได้พยายามจะทำ ก็ไม่พ้นความสามารถของ นะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองที่เราสนธิกำลังกันอย่างเต็มที่ แล้วเราก็สามารถจับกุมในล็อตใหญ่ๆได้ทุกครั้งนะครับสะท้อนถึงการปฏิบัติงานที่เข้มข้น นะครับที่จริงจังที่เฝ้าระวังสกัดกั้น จับกุมกันอย่างเต็มที่ทั้งฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองปปสแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมต้อง มาแล้วก็แสดงความชื่นชมให้กำลังใจกับทีมงานนะครับพร้อมท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้เห็นท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านกิติรัตน์ พันเพชรเนี่ยได้มาอยู่ในพื้นที่อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้ก็ยังมี ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจ ตระเวนชายแดนนะครับและทางผู้บังคับการ กองพลก็ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้ากองกำลังสุรศรีนะครับกองพลทหารราบที่เก้านี่เป็น ผมว่าเป็นภาพที่ ที่ตรงสอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลอยากเห็นนะครับผมได้นำ ความเรื่องนี้กราบเรียนกับท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ ได้กราบเรียนท่านว่าจะขอลามาที่ ลาการประชุมมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อ ดูในเรื่องของการปฏิบัติการจับกุมยาบ้าห้าสิบล้านเม็ดครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ได้ฝากให้ผม มาแสดงความชื่นชมให้กำลังใจและขอบคุณต่อทีมงานทุกท่านนะครับในที่นี้ที่ได้ ปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญไม่เห็นแก่ประโยชน์ใดๆแล้วก็มีความตรงไปตรงมามั่นคงนะครับตอบสนองนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในภาคส่วนของการปราบ ยาเสพติดการปราบ ผู้มีอิทธิพลนะครับการปราบอาวุธ ร้ายแรงซึ่งตรงนี้ต้องต้องถือว่าจะเป็นภาพภาพที่นี้จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นการทำงานร่วมกัน ด้วยวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายเดียวกันนะครับไม่มีการ แข่งแข่งกันไม่มีการทำเพื่อหน่วยงานของตัวเองหน่วยงานเดียวเป็นหลักจะเป็นการบูรณาการ ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่มันก็จะเกิดเป็นพลังที่เข้มข้นมากขึ้นครับ ของเท่านี้จริงๆเนี่ย ยังไงผ่านด่านก็ต้องโดนถ้าชั่งน้ำหนักที่เกินนะเกินไหม น่าจะเกินนะ ดูจากน้ำหนัก ถ้าเทียบกับร้อยห้ารถบรรทุกเนี่ยน่าจะเกินนี้รถ